ทีนี้อันนี้เนี่ยพี่ตาใส่เสร็จแล้วอันนึงนะคะ ส่วนอีกอันนึงเนี่ยพี่ตาก็จะมาลองใส่ให้เพื่อนๆดูนะคะ เออเราก็ต้องเอ่อวัดให้เขา ให้เขาแบบว่า ตรงนี้นะคะ ถ้าเราวัดไม่ดีน่ะ มันก็จะเบี้ยวใช่ไหมคะ มันก็จะเบี้ยว เราต้องใช้ไม้บรรทัดวัด เอ่อ ไม้บรรทัดน้ำวัดค่ะ ทีนี้ในบ้านพี่ตา ในห้องของพี่ตามันไม่มีไม้บรรทัดน้ำพี่ตาก็เลยใช้ตัวนี้แทนค่ะ มันก็มีมาตรน้ำให้วัดนะคะ พี่ตาก็วางเขาอย่างเงี้ยค่ะ วางเขาอย่างเงี้ยนะคะ อย่างเงี้ยนะคะ <laughs> มันอาจจะมองไม่เห็นก็ไม่เป็นไรนะคะนะคะ เราก็สังเกตน้ำตรงนี้ค่ะ ให้น้ำมันตรงๆเนี่ยนะคะ เนี่ยพอน้ำมันตรงๆ แล้วก็จิ้มไว้ปริ้วอย่างเงี้ยนะคะ นะคะ แล้วก็ออกมาอีกนิดนึง ให้น้ำมันตรงๆ แล้วก็ จิ้มมันเอาไว้ว่าเราจะเอาตรงไหนนะคะ อีกนิดนึงซิ อีกนิดนึงซิอุ้ยมีมดด้วยค่ะ ห้องพี่ตาเรื่องสิงสาราสัตว์เป็นเรื่องปกติค่ะ อ่ะโอเค ก็คือชั้นของพี่ตาน่ะ มันยาวแค่ นี้ค่ะ แค่นี้วายวายวาย ชั้นก็มันก็โอ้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 ชั้นมันก็ยาวแค่นี้ใช่ไหมคะ แค่นี้ใช่ไหมคะ เราก็ควรจะเอาขาชั้น ไว้สักโอ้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  ไว้สักประมาณตรงนี้ค่ะ โอเคแฟบเอาลงก่อน โอ้ยโอ้ย โอ้ย แล้วเราก็ต้องทำการเจาะนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวต้องวัดก่อนค่ะ วัดเอาขายาวลงค่ะ เร็วเชียว โอ้เดี๋ยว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  ไหนล่ะพี่ตาจิ้มไว้ตรงนี้ใช่ไหมคะ พี่ตาก็ต้องวาง เตเนวเตเนวเตเนว ตาก็ต้องวางอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะประมาณแค่นี้นะคะ ก็เราไม่ใช่ช่างอาชีพไงคะเราเป็นช่างสมัครเล่นแล้วก็กะกะเอานะคะมันไม่ต้องมีแบบสูตรที่แน่นอนตายตัวหรอกค่ะ เราก็กะกะเอานะคะ อ่าเดี๋ยวนะ ฉันก็จะเอามุมนี้ จิ้มรูไว้ค่ะ จิ้มรูจิ้มรูอย่างนี้ค่ะ จิ้มรูไว้เพื่อเราจะได้รู้ว่าเราจะเจาะปูนตำแหน่งไหนนะคะ แล้วเราก็อุ้ย เดี๋ยวนะคะ <laughs> พี่ตามมันก็จะ ตอนนี้มันก็จะรกมากที่เดินก็แทบจะไม่มีแล้ว ขยับมันออกก่อนค่ะ เพราะว่าเราต้องเวลาเจาะปูนเราก็ต้องใช้แรงใช่ไหมคะ เราก็เอาสว่านมาเจาะรูค่ะ เจาะปูนเนี่ยมันก็จะต้องใช้แรงหน่อยนะคะ แล้วสว่านของพี่ตามมันก็เป็นสว่านอย่างถูกค่ะ มันไม่ใช่สว่านแบบพลังสูง เราก็ต้องใช้แรงของเราดันมันเข้าไปด้วยนะคะ ลากสายไฟมานิดนึง เนี่ยค่ะ รูนี้นะคะ ถ้าที่ยืนมันไม่มีเลยค่ะ มันเบียดกับมุมห้องพอดี เดี๋ยวลากเกาะขึ้นมาสิ ว่า โอเค แล้วก็เจาะเลยค่ะ ได้แล้วค่ะ เกือบเป็นลม โอ้ย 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 เพื่อนเห็นไหมคะ พี่ตาจะต้องเอาเอ่อสกอตเทปติดไว้ เพื่อที่เราจะได้รู้ตำแหน่งว่า พุกของเราอะค่ะ เห็นพุกของเราไหมคะ อ่า เราจะเจาะให้มันพอดีกับพุกใช่ไหมคะ เวลาเราเอาพุกไปใส่มันก็จะได้แบบ ใส่ลงไปแล้วมันจะพอดีใช่ไหมคะ เราก็เอาพุกใส่เข้าไปอย่างนี้ค่ะ ใส่เข้าไปนะคะ มันก็จะเหลื่อมๆออกมานิดนึง เราก็ตอกต่อเขาหน่อยนะคะ ตอกต่อเขานิดนึง โอ้ยเหนื่อย แล้วก็อีกรูนึงก็ใส่เขาเข้าไปค่ะ แล้วก็ ตอกต่อเขาค่ะ ถ้าเขาเกินเกิน ถ้าเขาเกินเกินมาแล้วเราต้องการแบบงานฝีมือนะคะ เราก็ตัดเขาออกนิดนึง นะคะ เราก็ตัดเขาออกนิดนึงก็ได้ค่ะ แต่นะคะ คัตเตอร์นี้มันสนิมขึ้นแล้วมันไม่คมอะค่ะ ชุบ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 โอ้สนิมขึ้นแล้ว หาคัตเตอร์อันใหม่มาสิ อันนี้แล้วกัน ชอบชอบชอบโอเคเราก็เฉือนเขาออกอย่างนี้ค่ะ พี่ตาทำผ่านการมองกล้องมันจะงงๆนิดนึง โอเค แต่ตอนนี้เราก็ เราก็เอาชั้นมาใส่ อย่างนี้แล้วก็เจาะน็อตเลยนะคะ แต่เผอิญว่าพี่ตาถ่ายไปด้วยทำไปด้วยไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเหลือมืออยู่มือเดียวค่ะ ทีนี้พอเราได้รูแล้ว เราใส่พุกแล้ว เราก็ต้องเอาขา ไปใส่นะคะ เราก็เอาขามากับน็อตมา เราก็เลือก เสร็จแล้วค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็ลองเอาชั้นเข้าไปใส่นะคะ ร้อนมากเลยค่ะ นี่เปิดแอร์ค่ะ มันก็ยังเหงื่อตกอยู่เลย ปึ๊บชึบ อ้าว ชั้นของเราก็ประสบความสำเร็จแล้ว ได้ใช้งานแล้วนะคะ <laughs> ง่ายๆใช่ไหมคะ แล้ววันหลังพี่ตาจะมาสอนคลิปทำอย่างอื่นๆอีกนะคะ พี่ตาก็เปียกไปหมดแล้ว สวัสดีค่ะ